นะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องของความปลอดภัยนะครับ ของรถ EV หรือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย กับรถ ICE หรือรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์น้ำมันเนี่ยครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดกันในเรื่องของความปลอดภัยต่อการชนนะครับ อันไหนมันปลอดภัยกว่ากันนะครับ ก็ ผมก็จะขอยกเอาข้อมูลของ Euro NCAP นะครับมาเล่าให้ฟังเนาะ โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ในที่นี้นะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นรถ MG ZS นะครับ ซึ่ง ZS เนี่ย เขาจะมี 2 โมเดลเนาะมี ZS EV แล้วก็ ZS ที่เป็น ICE นะครับ ซึ่ง อย่างในที่นี้ EV นะครับ เขาจะได้ดาวของ Euro NCAP เนี่ย ถึง 5 ดาวนะครับ ซึ่งหมายความว่าอะไร หมายความว่า ความปลอดภัยนะครับ ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราไปเทียบกับตัวที่มันเป็น ICE หรือน้ำมันเนี่ย ผมจะให้ดูว่าค่าดาวมันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ขอข้ามตรงอันนี้ไปก่อนเนาะ นี่นะครับ อันนี้คือค่าดาวของตัว MG ZS ตัวปกตินะครับ สังเกตว่า 3 ดาวกับ 5 ดาวเลยนะครับ เรื่องความแตกต่างในส่วนของความปลอดภัยเนาะ ก็ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเพราะอะไรเนาะทำไมมันถึงมีความปลอดภัยต่างกันนะครับ ขอย้อนกลับมาก่อน ซึ่งคะแนนในที่นี้เนี่ย เขาอาจจะมีเรื่องของ Safety Assist มาด้วยอะไรต่างๆ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ ช่วยป้องกันนะครับ พวก Pre-collision warning หรืออะไรต่างๆ หรือ TCS ESC หรือแม้แต่ระบบม่านถุงลม หรือ Rear Cross Traffic Alert หรืออะไรทั้งหลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นคะแนนเรื่อง Safety Assist เหมือนกันนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยต่อ ผู้ขับที่เป็นผู้ใหญ่ หรือผู้โดยสารที่เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ชาว occupant หรือว่า สำหรับเด็กนะครับ แล้วก็ต่อคนเดินถนน vulnerable road user นะครับ แต่ว่าประเด็นที่เราจะสนใจเนี่ย ผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นผลทดสอบ ซึ่งการทดสอบของเขาเนี่ย เขาจะมีการทดสอบ สี่รูปแบบในการทดสอบการชนของ Euro NCAP นะครับ ก็จะมี Front Offset Deformable Barrier ก็คือการชนด้านหน้า แต่ว่าเป็นการชนที่ เฉียงครับ หมายถึงว่าเราไม่ได้ชนเข้าเต็มๆนะครับ สมมุติรถแล้วเนี่ย อันนี้คือ barrier หรือวัตถุที่ทดสอบการชนนะครับ คือมันจะชนแค่ครึ่งครึ่งเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งผลออกมาเนี่ย ถ้าเป็น good เนี่ย แสดงว่าปลอดภัยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผู้โดยสารเนาะ ส่วน driver ก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับ ถ้าสีต่างๆเนี่ย มันจะบอกถึงความบาดเจ็บหรือว่าความปลอดภัยต่อผู้โดยสารหรือคนขับที่รถมันสามารถปกป้องได้นะครับ อย่างถ้าเป็น passenger เนี่ยค่อนข้างปลอดภัยนะครับสำหรับการชนแบบ front offset deformable barrier นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น driver เนี่ยก็ adequate หมายถึงว่าพอเพียงก็คือปลอดภัยอยู่นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่โอเค ก็คือทั้งขาทั้งหน้าอกช่วงเนี่ย body นะครับ ก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับสำหรับ MG ZS EV เนาะ คราวนี้มันก็จะมีอีกการทดสอบหนึ่งเขาเรียกว่า frontal full width นะครับ ก็คือ จะเป็นการชนแบบด้านหน้าเนี่ยเต็มๆเลยนะครับ คือซัดเข้ากับ barrier เต็มๆเลยนะครับ ก็จะเป็นแท่งนะครับ ชนรถก็จะวิ่งมาด้วยความเร็ว ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เขาก็จะมีfactor ในการ test เรื่องความเร็วเรื่องอะไรของเขานะครับ ถ้ารายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาเล่าอีกทีเนาะ ก็คือการชนหน้าเต็มๆเลยครับสำหรับ passenger ด้านหลังเนาะ weak เนี่ย ก็หมายถึงว่า ความปลอดภัยต่อช่วงนี้ของ passenger ด้านหลังเนี่ย ก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีมากนะครับ แต่ส่วนหัวกับส่วนขาเนี่ย ถือว่ากู๊ดนะครับ ปลอดภัยเลยนะครับ แล้วก็ driver นะครับ การชนแบบ front full width เนี่ย ก็ถือว่าปลอดภัยช่วงขา แล้วก็หัวปลอดภัยนะครับ ส่วนตัว body ตัวช่วงหน้าอกเนี่ย adequate ก็ถือว่าพอเพียง ถือว่าดีอะครับ แล้วก็ whiplash rear impact นะครับ ก็คือการชนด้านหลังนะครับที่เขาจะทดสอบในเรื่องของความปลอดภัยที่มีต่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หมอนรองกระดูกครับ ตรงช่วงต้นคอเนี่ย ซึ่ง injury หรือการบาดเจ็บที่เกิดจากการชนเนี่ย ส่วนใหญ่อะถ้าเกิดเราไม่ได้มีระบบ protect ที่ดี หรือว่าหมอนรองด้านหลังที่ดีเนี่ย จะทำให้การบาดเจ็บในส่วนของเนี่ยหมอนรองหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กระดูกต้นคอเนี่ยจะเสียหายได้นะครับ เกิดการบาดเจ็บได้นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สีเขียวเนาะ ถือว่าโอเคเลย กู๊ดเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น lateral impact ก็คือการชนแบบด้านข้างนะครับ สมมุติรถคุณเป็นอย่างนี้นะ ก็ซัดเข้ามาข้างๆอย่างนี้เลยครับ ตรงประตูนะครับ ซึ่งการชนเข้ามาเนี่ยอาจจะชนด้วยรถกับรถ หรือว่า ชนด้วยเสานะครับ ก็เป็นได้ทั้งสองแบบ ซึ่งผลทดสอบออกมาเนี่ย ความปลอดภัยที่รถ ชนแบบ lateral ด้านข้างเข้ามาเนี่ย MG ZS EV ทำได้กู๊ดเลยครับ สำหรับช่วง body ด้านบน หัวขาลำตัวนะครับ ส่วน pole เนี่ยหมายถึงว่า ถ้าเราไปฟาดกับเสาเนี่ย เขาก็จะทำได้ดีในส่วนของหัว แล้วก็ช่วงท้องลงไปนะครับ แล้วก็ ช่วงอกเนี่ยจะเป็น weak นะครับ แสดงว่าความปลอดภัยในส่วนช่วงอกเนี่ยยังไม่ดีมากนะครับ โอเค อันนี้ก็จะมีภาพให้ดูนะครับว่า การชนแบบ lateral นะครับ สังเกตว่า อันนี้เป็น EV เนาะ นะครับ ส่วนที่ยุบไปเนี่ย ค่อนข้างต่างกันเลยนะครับ สังเกตนะครับว่าถ้าเป็น ZS ที่เป็น Fossil หรือ ICE เนี่ย มันจะยุบเข้าไปพอสมควรเลยเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการชนแบบ frontal full width นะครับ ก็คือเป็นการชนแบบด้านหน้าเต็มๆเลยเนาะ ส่วนนี้ ก็ยังถือว่าค่อนข้างจะปลอดภัยอยู่นะครับ ในกรอบนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเพราะอะไรนะครับทำไมมันถึงปลอดภัยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ Tesla เหมือนกัน Tesla ก็การชนแบบ lateral นะครับ สังเกตว่ายุบน้อยมากเลยเนี่ย เส้นตรงเนี้ย นี่นะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ ช่วงนี้ ส่วนเรามาดูที่ MG ตัว Fossil หรือ ICE บ้างนะครับ Safety Assist ของเขาก็ 29% นะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าระบบในเรื่องของ Safety Assist เขาให้มาต่างกันหรือเปล่าในส่วนของ Option นะครับ เช่นพวก Pre-collision warning พวกอะไรนะ Full brake อะไรพวกนี้ครับ หรือไม่ก็ Lane Change Lane Watch อะไรต่างๆ อันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ แต่ในส่วนของ Pedestrian หรือ Vulnerable นะครับ ก็ 59% Child Occupant 51% แล้วก็ Adult 71% นะครับ ก็ในส่วนของ Fossil เนี่ยสังเกตว่านะครับ ถ้าเราเทียบกับของ EV เนี่ย ความปลอดภัยมันจะต่างเลยครับ นี่นะครับดูก็คือ อย่างถ้าเกิดการชนแบบ offset นะครับ ช่วงขาเนี่ยก็จะสู้ของ ZSEV ไม่ได้นะครับ ก็จะมี ในส่วนที่เรียกว่าพัวเลยก็มีนะครับ ในช่วงของขานะ สำหรับผู้โดยสารนะครับ แล้วก็คนขับก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ อาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้น Marginal นี่หมายถึงว่าเกือบแย่นะครับ เหมือนกลางๆ เกือบค่อนไปทางแย่นะครับ ส่วนอันนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ adequate นะครับ ก็คือเขียวนี่ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ผู้โดยสารด้านหลังครับ ถ้าเราชนแบบ full width นะครับ ก็ค่อนข้างอันตรายเลยครับ เพราะว่ามันถึงขั้น poor เลยนะครับ แล้วก็หัวเนี่ยก็ถือว่า marginal นี่ก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ก็ถือว่าอันตรายแล้วเนาะ ส่วน driver นะครับ ถ้าชนแบบเต็มแรงเนี่ยนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ adequate อยู่นะครับ แต่หัวกับช่วงขานี่โอเคผ่านอยู่นะครับ แล้วก็ whiplash นะครับ ในเรื่องของต้นคอเนี่ย ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนไปทางเกือบแย่นะครับ ในตัว EV เนี่ยจะได้เกณฑ์ที่ดีกว่านะครับ เพราะว่าสังเกตสีนะครับ ผลทดสอบของ EV เขาจะดีกว่า เขาจะเป็น good เลยนะครับ แล้วก็การชนแบบ lateral นะครับ ด้านข้างของ ICE เนี่ยจะเขียวหมดเลยเนาะ ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ ทีนี้เรามาดูเหตุผลกันครับว่าเพราะอะไรนะครับ อย่างรถ EV เนี่ย พื้นของรถเขาเนี่ยข้างล่างเนี่ยครับเขาจะปูด้วยแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งหมายความว่าจากที่โครงตัวถังอยู่แล้วเนี่ยที่เป็น monocoque เนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัวแบตเตอรี่เนี่ยเหมือนเป็นอุปกรณ์นะครับ ที่ช่วยเสริมเรื่องความปลอดภัยขึ้นมาอีกนะครับ เหมือนเราเอากล่องเหล็ก หรือชิ้นส่วนอะไรบางอย่างมาดามตรงนี้ไว้อีกนะครับ ซึ่งอย่างถ้าเป็นรถ ICE เนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นแค่พื้นปกติเนาะ เวลาที่เกิดการชนเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหน้าเนี่ยครับ ก็จะมีตัวกล่องแบตเตอรี่เนี่ยหรือว่าชุดแบตเตอรี่เนี่ยรับแรงไว้นะครับ โอกาสที่มันจะเกิด Impact เข้ามาแล้วยุบเข้าไปสมมุติเราเทียบกันเนี่ยระหว่าง EV กับ ICE เนี่ย EV ก็จะมีตัวเนี้ยเป็นด่านแรกก่อนนะครับ หรือเป็นตัวเสริมเรื่องความแข็งแรงด้วยนะครับ แล้วก็การที่ชนแบบ Front Impact เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ เวลาที่มันจะยุบเข้าไปเนี่ยล้อเนี่ยมันก็จะไปมีตัวกล่องแบตเนี่ยคอยกั้นไว้ไม่ให้การสูญเสียเขาเรียกว่าอะไรนะ สภาพของตัวห้องโดยสารเนี่ยไม่ให้มันยุบเข้าไปเยอะนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ชิ้นส่วนเนี่ยมันเล็กด้วยนะครับ อย่างถ้าเป็นเครื่องยนต์เนี่ยคุณเป็นกล่องเงี้ยเวลาที่เกิดการชนมาเนี่ยเครื่องยนต์ทั้งอันนะครับ มันก็จะกระแทกแล้วก็กระทุ้งเข้าไปนะครับ ถึงข้างในตัวรถเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มันไม่ค่อยปลอดภัยด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่าง EV เนี่ยชิ้นส่วนมันน้อยนะครับ มันก็มีอยู่แค่เนี้ยนะครับ ซึ่งหลายคนก็มองว่าโอเคมันปลอดภัยเรื่องการชนจริง แต่ว่า ถ้าเกิดมันระเบิดล่ะครับ แบตเตอรี่ระเบิดกับน้ำมันอันไหนมันปลอดภัยกว่ากันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณตามข่าวนะครับ สัดส่วนของรถยนต์ที่เกิดไฟไหม้ที่เป็นรถน้ำมันเนี่ยจริงๆก็เยอะนะครับ ไม่ใช่น้อย ส่วนถ้าเทียบสัดส่วนกับรถ EV เนี่ย ก็ที่เกิดอุบัติเหตุแล้วไฟไหม้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ยังถือว่าความอันตรายมันก็จะน้อยต่างกันนะครับ แต่ก็ยังเทียบกันไม่ได้ 100% เพราะว่าจริงอยู่นะครับว่าเคสของ ICE เนี่ยมันเยอะ มันก็อาจจะเป็นเพราะว่ายอดขายของรถ ICE เนี่ยมันเยอะกว่า EV นะครับ ข่าวอะไรมันก็อาจจะเกิดได้มากกว่า แต่ถ้าเราเทียบในความปลอดภัยแล้วเนี่ย ผมว่า EV ปลอดภัยกว่านะครับ เพราะว่าเรื่องของ safety ของแบตเตอรี่ด้วย แล้วก็จริงๆแล้วโอกาสที่น้ำมันจะติดไฟเนี่ย กับแบตเตอรี่จะระเบิดหรือติดไฟเนี่ย ผมว่าน้ำมันมีโอกาสมากกว่านะครับ ก็โอเคครับ ประมาณนี้ในส่วนเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ระหว่าง ICE กับ EV เนาะ ก็มาเทียบให้ดูสนุกๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ